นั่นแหละไปปฏิบัติ มื้อแรกไปเฮ็ดมามันสิเป็นคือแสงสีสีพุ่งไต้แสงวูบเฮาก็บ่สนใจว่าจิตเป็นอุเบกขาเนาะมันคือสีพุ่งไต้ผ่านเฮาปัดปั๊บปั๊บเอ่อจิตมันเกิดขึ้นมันก็ดับมันก็ดับ มามื้อที่สองมาบาดบ่แม่นแล้วบัด พอมื้อที่สองมา นางพอจิตสงบไปแล้วคือเฮาเคลิ้มหลับไปบ่แม่นเนาะมันสิเป็น ติดอยู่ในวงคันสิว่าก็อยู่ในอัปปนาพุ่นล่ะ
จิตเขาเขา
พอพอมันอับเข้าอัปปนาแล้วพอมันนิ่งแล้ว
มันเข้าภวังค์ก่อน
อืมมันภวังค์แล้ว
อืมอืม
บัดทีนี้ ข้างบนนี่ คือแสงพระอาทิตย์ ถ้าเกิดว่าตาเนื้อคือว่าเฮาปกติแสงอาทิตย์เฮารับแสงมันบ่ได้เดะ
อืม
บ่ผม มันสิส่องมานี่เพราะว่าคันว่า แต่ว่าสมาธิเฮาตั้งมั่นแล้วบัดนี้เฮาบ่ตื่นบัดนี้ บ่เบิ่งบ่หยังแล้วมัน แสงอยู่เทิงนี่มันส่องออกมา แสงจ้ามาจนคันบ้านเฮาก็ว่าตื่นละจนตื่นไปละแต่ว่านี่ก็บ่ตื่นก็ พอรู้ก็รู้ซื่อบ่ได้หัวซาบ่ได้เบิ่ง พอแสงจ้าเข้ามาเต็มมันสิค่อยหดเข้ามาได้บัดนี้ ยุ่มไปคือคันสิเคยเคยขาหมูเนาะเอาเทน้ำร้อนเทหนังหมูนี่มันยุ่มเข้าคือเฮาดึงจอมแหแต่อันนี้เป็นคือหนังหมูยุ่มเข้า มันหดเข้าหดเข้าเฮาดึงจอมแหคือว่าน่ะ หดเข้ามาหดเข้ามาหดเข้ามายุ่มเข้ามาจากแสงหลายๆเนี่ย
อืม
ยุ่มเข้าหมด จากแสงหลายๆยุ่มหดเดี๋ยวอยู่ก้อนเดียว จ้าอยู่นี่ก้อนเดียวมัน ดิ่งลงมามันไหลไปซั่น ไหลมาอยู่นี่ พอไหลมานี่แสงจ้าๆ ก็คอย จากแสงจ้ากลายเป็น ลูกแก้วใส สว่าง เบิ่งอยู่อยู่หั่นล่ะแต่ว่าเขาก็บ่ได้เบิ่งว่าในจิตในมันแต่ว่ารู้ว่ามันอยู่หั่น ถ้าอยู่ในสมาธิก็เบิ่งก็มันก็อยู่หั่น
อืม
ตัวนี้ก็บ่มีปิติบ่มีหยังเกิดขึ้นก็เบิ่งมันซื่อๆจนกว่าสิออกจากสมาธิ แต่ว่าคันว่ามันรวมได้ โอ้มื้อนั้น มันว่าจั่งซี้มันมันบ่คือเหตุการณ์ แต่ว่าอัศจรรย์คักตอนตอนตอนมันคือคือคือจั่งอันอิหยังก็เอิ้นว่าเอฟเฟกต์
แต่ว่ามันมันยังมัน มันยังบ่ทันได้ปีติเด้นั่นน่ะ
เอฟเฟกต์มัน
แม่นมันบ่ทันได้ปีติเด้
เอฟเฟกต์มันคัก
เอฟเฟกต์บ่ต้องห่วงดอก
เอฟเฟกต์มันนี่ตัวนี้โอ้ยคักกว่าหนังกำลังภายใน
แต่ว่าเดี๋ยวว่า
แสงมันนี่โอ้
มันเว้าออกมาจักสิเว้าจั่งใดเนาะ
แม่นผม
มันก็เห็นอยู่นี่
แล้วไม่ไปเฮ็ดเป็นหนังก็เฮ็ดบ่คือ
บ่
มันเกินกว่าคำบรรยายกว่าเฮาสิเว้าออกมาเป็นคำเว้า
คือจั่งตอนแรกนี่ผมกล้าผมเว้าหมู่ฟังผมอัศจรรย์หลายนะเพราะว่า เพราะว่าแสงเนี่ยมันคือจั่งปลายเข็มเนี่ย แต่ว่าใส มันมาในอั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 น ไอ้ในจักรวาลเลยนะ
เดี๋ยวก่อน
มาทั้งพี่ซอดอกพี่ทั้งพี่ซอดพี่จนร่างโปร่งใสน่ะนะ
ของผมก็
มันบ่เคยเห็นน่ะนะก็เลยเว้าสู่หมู่ฟังหมู่เลยว่าปานเอฟเฟกต์เขาว่าเขาก็เลยบ่เว้าอีกกันนะเออโอ้ยมันเห็นมันเว้ามันเว้ายากเนาะ
ว่า อันนี้ผมก็บ่อันนี้ก็เคยพ้ออยู่แต่หั้งบ่หลายปานนั้น
เออ
มันพุ่งมาใส่เฮาเลย
อืม
แต่เฮาจิตเฮานิ่งแล้วบ่ตื่นบัดนี้ มันเป็นแสงคือเข็มนี่ล่ะบ่ใหญ่บ่แล้วก็บ่หลายคือของอาจารย์มันสิจู้ ถ้าเป็นผู้จ้างแม่นบ่ล่ะแต่ว่านี่เราก็เซยตักจุ้ม
อืม มันเสยเบิ่งมันมันสิไปไส
แดง แดง
มันสามารถก็ทะลุออกไปมาทางหลังก็ทะลุออกทางหน้า
เออ นั่น
ทางข้างทะลุ
ก็ได้ก็ได้จิตตั้งมั่นแล้วมันบ่มีแนวตื่นแนวย้าน
เอาก็จิตมันลงแล้วเนาะมันก็สิไปสนใจหยัง
<laughs> เออ เลยมาเป็นผู้รู้อย่างเดียว
เออมันก็รู้เบิ่งเอาไปมามันหลายต่อหลายมันก็ร่างมันก็ขาวเอ้ยร่างมันก็ใสต่อบัดนี้
ใส่เข้านั่น
เออมันบ่มีร่างเด้บัดนี้
เออมันการซักฟอกจิตไป
แม่นมันก็โอ้ยก็เลยเว้าสู่หมู่ฟังนึกว่าหมู่สิเห็นนำกันตอนแรกอ่ะหมู่เขาเลยหัวขวนว่าป้ายเอฟเฟกต์เขาว่าโอ้ยเบิดคำสิเว้าเขาเลยเศร้าเว้าทั้งพุ่นเลยเออ
เออ โอ้ แต่ทั้งเอฟเฟกต์ก็บ่ปานมื้อที่ว่าใจสิขาดอะตัวนั้นนี่หมดคำบรรยายอีหลี
อันตัวนั้นมันมันครั้ง
ผมหมดคำบรรยายเพราะว่ามันจนใจขาดแล้วที่ผมเอาจนใจขาดสะบั้น
บอกง่ายๆว่า มันเป็นครั้งแรกซื่อ
ครับผม
มันเลยเป็นแนวนั้น
เออใจขาดสะบั้น
มันเลยเกิดปีติของผมนี่มันสิแบบชนิดที่บอกว่าเนี่ยมันเฮ้ยมันคนสละตายเนาะหวังเป็นพระอรหันต์อย่างเดียวมันก็คือหมู่เว้าจังซี่แหล้ว
จนตอนไหลลงไปเนี่ยมันสิตายเด้ผมจนมือมือมือจากนั้นสมาธิจังซี่จนมากำมือจังซี่สั่นจังซี่
แม่นนั่นแหละ
เขารู้เลยเอ้าจนจนตัดสินใจว่าเอ้าตายก็ตายใจมันสิขาดใจมันใจที่เขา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 
นี่ต้องทราบไว้ว่ามันรับกัน
พอที่เขาปุ๊บปึ๊ด
โดยที่มันแยกกันยังไม่ออกว่าเข้าใจปะ
ปึ๊ด
มัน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 เนื้อไอเขาเรียกว่ามันอาศัยซึ่งกันและกันที่มันยังแยกกันไม่ออกนะ
เออ แยกไม่ออก
มันเลยตัวจิตนี่ครับตัวใจนี่มันจะอยู่นี่มันก็เลยไปน้ำกันเบิด
เออ แม่น
ของผมเนี่ยชนิดที่บอกว่าเงี้ยวแตกเงี้ยวหยังคนเดียวนะมันไม่ไม่นะที่มันซักฟอกกันนะครับนะ
อืมแต่ว่า แต่มื้อนั้นแหละที่ว่ามันไปหนีจากกันแล้วที่ว่า
ฮะ
มื้อนั้นแหละมันไปจากกันแล้ว
จ้างมันก็บ่ไปแล้วมันยังบ่ทันตาย
เออหลานไปมื้อนั้นแล้วว่ามันไปตายมื้อใดล่ะ ตายกันมันตายไป
เออเวลามันไปอยู่แต่ว่ามันหังอยู่
เออ ตายกันมันตายไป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 มัน
มันเป็นขั้นที่ปีอยู่ดอกขันเฮายังอยู่นะนั่นล่ะเฮาบ่ได้ไปหลงกับสิ่งนั้น
เออนั่นแหละก็เลยไปหลงกับมันอีกพอรู้แล้ว
เฮารู้ว่ามันอ๋อมันออกจังซี่
พอรู้แล้วเออพอรู้แล้วก็ไปหลงกับมันอีก
เอออ๋อมันเผากันจังซี่
อืม
อ๋อกายธาตุจังซี่เวลามันเข้าหากันเป็นจังซี่เวลามันแยกจากกันเป็นจังซี่พอเรารู้แล้วเฮาก็วางเป็นปกติของเฮาเป็นปกติบ่ได้บังคับไผ
กายก็อยู่ส่วนกายจิตอยู่ส่วนจิต
แม่นมันบ่ได้บังคับไผได้บัดนั่นแหละเมื่อเห็นจังซั่นแล้วไปบัดนี้มันคือจังสำบาย
สำบายตัว สำบายอยู่ไสก็ได้เลย
เนี่ย
เรื่องอาจารย์ถามว่าอยู่ไผอยู่ผู้เดียวสำบายอยู่ไสก็ได้สำบาย
อยู่กับหมู่ก็สำบาย
สำบายอยู่ไสก็ได้
เป็นครูเป็นบาเขาก็สำบายเป็นลูกน้องเขาก็สำบายบ่บ่มีหยังเสีย
เออ มามา มาจั่งซี้ก็ก็สำบายอยู่ผู้เดียวก็สำบายเพราะมันบ่มีแนวยากแหม
อืม มันมีแนวยากเหรอที่ว่าไงซั่นเวลาเขาถามทำนี่เขาถามมาทางภาคปริยัติก็บ่มีแนวยากกันนะถึงบ่สิบ่ได้เรียนแต่ว่ามันเข้ากันในภาคปฏิบัติ
บ่ บ่ มันเข้ากัน
นั่นล่ะเฮาเลยบ่ยากมันก็เลยเป็นปกติ
เอ้าปริยัติมันก็มาจากปฏิบัตินี่แหละเอาไปเฮ็ดเขียนใส่หนังสือ
โอ
แม่นบ่ครับ
้ยเขาปฏิบัติมาก่อนปฏิปริยัติ
พระพุทธ พระพุทธเจ้าไปปฏิบัติมาจนแห้งแต่มาลงเขียนพากันลอกจน
แม่น เฮาก็บอกหมู่อยู่
อันนี้มา
หมู่อย่าสิว่าหมู่เก่งเด้ปริยัติอย่าลืมว่าปฏิบัติมาก่อนเพิ่นยังมาเขียนไปให้หมู่เฮา
แม่นพระพุทธเจ้าบ่ได้อ่านหนังสือไปเข้าป่าเด้เพิ่นเข้าป่าก่อนเอามาเขียนหนังสือเด้
แม่น แม่นเพิ่นบ่ได้เขียนซ้ำเพิ่นบอกซื่อๆหมู่เฮาเขียนไปซื่อนี่แหละพวกก็สาธุนำ
แม่นครับ โอ้ เดี๋ยวเว้าม่วนๆมีโอกาสมีเข้ามาภาวนานำ
ตั้ง
<laughs> เดี๋ยวมื้อนี้มีธุระอยู่สิขอโอกาสลากัน
โอ้ บ่ภาวนาอยู่ไสก็เป็นอันนี้เป็นอันหนึ่งเดียวกันเบิดนั่นแหละภาวนาอยู่ไสก็ได้
เออ
ก็ที่เฮาเป็น ไอ้มีมีที่พึ่งแล้วพึ่งเจ้าของได้แล้วมันก็สำบายแล้วผมแต่ตอนนั้นบ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับครูบาอาจารย์รูปไหนละคือผมที่แล้วหมู่มาถามเองไหนล่ะไปหาครูบาอาจารย์หาผู้ใดล่ะเฮาเลยว่าพุทธเจ้ามาก็บ่ถามบ่แห้งเฮาเลยบางที
อืม สำบาย เออ
เดี๋ยวถามไหนล่ะถามจังได๋กัน
<laughs> อันเดียวกันเลย
เออมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสิไปถามเพิ่นเฮ็ดหยังอ่ะ
มันบ่หมดความสงสัยหรอก
เนี่ยแม้พระพุทธเจ้ามาผมก็ไม่ถามอ่ะถามทำไมล่ะ
เออ เออ
ถ้าใครยังถามเราแต่ถามพุทธอยู่แสดงว่ายังโง่อยู่ผมเศร้าโง่ตั้งแต่โดนเนี่ยเฮาเลยว่าจังซี่
อืมบ่อยู่ไปซ้ำอยู่ไปซ้ำตาย
หรือเอาไงแต่แม่นบ่ล่ะ มันสิว่าจังไดล่ะมันบ่ได้สงสัยหยังแม้สิให้ว่าจังไดล่ะ
ผู้ใดมา แม่นผมส่ำนั้นแหละ
เอออีหยังก็ผ่านมาเบิดแล้ว
เออผู้ใดมามาก็ว่าดีผู้ใดบ่มาก็แล้วแต่เขา
เอ้า
มันก็ถือว่านั่นแหละส่ำนั้น
นี่แหละนี่
มันเป็นอะไรก็มีแต่ความสำบาย
มันก็สำบายแล้วก็แล้วแต่บาด อีกอบมันสิมายุ่งได้แม่นบ่
โอ้ย
เออมันไปให้ไกลได้อีกอบมันบ่
เออ <laughs> เอาว่าไกลบ่ได้แล้ว
อยู่สักแต่ว่าอยู่ ช่วยศาสนาไปเท่าที่เราจะทำได้
เออ ส่ำนั้น
ผมก็ซอยตามนี่ละเท่าที่ผมเฮ็ดได้นี่นะ
คือว่า ตอบแทนพระคุณพุทธเจ้าคือว่าความปลาบปลื้มที่เราให้มันนั่นล่ะ มีหยังเราก็เฮ็ดให้ศาสนา
มัน
พอร่างกายมันไปแล้วก็
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งในหมู่คณะมันที่เฮาสิได้สู้คักอยู่ในช่วงนึงช่วงวิกฤตของศาสนาสิมีอยู่บ่บ่บ่ทันโดนเด้ ถ้าเบิ่งเด้อเฮาสิได้ร่วมตัวกันหนักเติบอยู่เฮาสิได้ย่องกันคักอยู่ ช่วงมื้อนั้นช่วงนั้นล่ะกลุ่มภาวนากลุ่มที่มีความเชื่อความเลื่อมใสสิได้มาร่วมกันผมก็เตรียมพร้อมอยู่เตรียมพร้อมเข้าหาหมู่หาพวกอยู่ เรื่องมื้อนี้นะ พศนิกานี่มันสิได้ร่วมกันเพราะว่านี่นี่นี่มันกำลังเริ่มวิกฤตไป
แม่น
เริ่มแล้วนี่ หมู่เฮาก็เตรียมพร้อมอยู่ เตรียมพร้อมไว้พอเห็นผมว่าบ่โดนที่ผมถูกผมเห็นอยู่นี่ เพราะผมตั้งสัตว์ไว้แล้วนะช่วงที่ผมยังมีชีวิตอยู่ผมอยากเห็นกัน ลักษณะคล้ายคลึงกับการทำทำสังฆนาใหม่นะ
อืมตายได้
นั่นแหละผมต้องการอย่างนั้นนะ ผมอยากเห็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
ผมว่าไม่เอาพระเยอะแต่เอาคุณภาพ
แม่น ที่จริงมันอันนี้ตามทางที่ไอ้ผู้ว่าก็ดี นี่ก็มีความคิดอยู่แต่ว่าเราคือหมดเนาะเราสิไปเฮ็ดหยังมันใหญ่มันก็บ่ได้
แม่นบ่ซั่นเฮาจึงอาศัยมดได้หลายตัวสิล่มช้าง
เออนั่นล่ะ
เข้าใจบ่
พอพอสร้างมันเริ่มตายใบบัวปกบ่อยู่แล้วเห็นบ่นั่นนี่ล่ะมดมันสิมีกำลัง
แม่น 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 เฮาหลวงปู่คิดว่าสิอาศัยมดได้หลายตัวนะ
เออ
สิล่มช้างอะนะเอ
เดี๋ยวนี้สร้างสร้างแฮ่งเน่า
อเข้าใจบ่
สร้างเน่าแฮ่งหลายทั้งในบัดนี้
เพราะว่า
นี่
ช้างซุมมื้อนี้ไม่ใช่ช้างเผือกก็ไม่ช้างขี้เหี้ยนบัดแม่นบ่ล่ะ
<laughs> สร้างหัวคนโอ้สร้างเฮือนตัว
ช้างขี้เหี้ยนตัว ช้างขี้เหี้ยนช้างขี้โลภเพราะว่า พวกทุศีลแม่นบ่ล่ะถือว่าช้างขี้เหี้ยนช้างขี้โลภชื่อว่าช้างก็คือ
แม่น
มียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่ซื่อนะผม
แม่น
คล้ายๆกับว่าผมบอกไปถึงนั่นน่ะนะบอกไปถึงว่าสมมุติน่ะนะ
อืม
นั่นแหละ ถ้าสิล่มช้างมีแต่ช้างขี้เหี้ยนเต็มอยู่นี่ช้างขี้โรคขี้ภัยนี่ มันก็หลายเลย ตอนเฮาก็สิเพิ่มมีกำลังอยู่ใครเล็กเขาน้อยเฮาผู้ภาวนานี่เฮาสิเตรียมพร้อม
แม่น
ต้องเข้มเรื่องภาวนา แต่ว่าพวกเราก็หลักของใจมันก็สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วมันมันคือมันบ่ได้สงสัยกันแม่นบ่ล่ะจั่งซี้แม่นบ่ล่ะเว้ากันมันก็ไปนำกันลองโลดนะ
มันอันเดียวกันล่ะ
บ่ได้ค้านกัน
มันก็ห้อยนำพระพุทธเจ้าแหม
แม่น
<laughs> ย่างนำห้อยเพิ่นซื่อๆเด้
เพราะว่าคันย่างถูกแล้วมันก็จบมันมันมันก็จบตรงนั้นมันบ่ได้สงสัยกัน
เออเรา บ่ได้ย่างออกนอกทางเราย่างนำห้อยมันก็พ้ออันเดียวกันคือเก่าเพิ่นพ้อเราก็พ้อคือเก่า
แต่ว่ามันมันน้อยเดะล่ะบัด
เออ
แต่ว่าน้อยก็แต่ว่าหมดมีพิษแน่นะเออแม่นบ่เอาจั่งซั้นแหล้วตัวมันสิว่าจั่งใดหมู่หมู่คณะว่าจั่งใดซั้น
เออ มันก็ต้องหาคันนั้นอีหลีก็ต้องผู้ภาวนาผู้ใหญ่นำบ่แม่นว่าแต่ผู้น้อยก็ต้องผู้ใหญ่กว่าเราผู้เป็นแบบเราว่าง่ายซะแต่ว่าต้องในภาวนาคือเรา <coughs> เพราะว่าซุมื้อนี้ทางโลกนี่เขาสิยึดเอาตั้งแต่ยศปากเรื่องทางเราเราเว้าไปแล้วจั่งใดคือจั่งไปสู้คดีกันรู้อยู่ว่าเจ้าของถูกปานใดทนายเงินบ่มีเงินจ้างทนายมันก็ผิดเพราะว่านี่คือทางโลกมันบ่คือทางธรรมเดะทางธรรมมันบ่มีหยังรับไอ้ลบเลือนได้แม่นบ่ล่ะแต่ทางโลกนี่มันก็ยังติดอยู่ในโลกธรรมแปดอยู่มีลาภหาอยู่นำลาภนำยศนี่
ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าเราต้องถึงถึงสามภพนั้น
เออ แม่น
ต้องช่วยกันระหว่างมนุษย์เทวดากับพวกพรหมต้องดูแลกันเหมือนสมัยพุทธกาลพุทธเจ้าปกป้องศาสนาในสมัยแสดงยมกปาฏิหาริย์แม่นบ่ล่ะเราสิสังเกตจั่งซั้นนะเราบ่ถึงระดับนั้นแต่ว่าเราก็ยึดตัวนั้นมานั่นนะ
แม่น
ยึดตัวนั้นมาเจ้าสามภพต้องช่วยกันนี่หมู่เจ้าเป็นเทวดาสมัยพุทธกาลหมู่เจ้าต้องช่วยกันเพราะเราบ่ได้สงสัยแล้วนี่ในสามภพแม่นบ่ล่ะ
เออ <laughs> แม่น
เราเขาเราก็อยู่นำกันอยู่ซุมื้อนี่นะ
มันเออมันอยู่นำกันล่ะเดี๋ยวนี้
เราบ่ แม่นเราบ่ได้สงสัยว่า
เดี๋ยวนี้ได้กินข้าวกินน้ำได้เฮ็ดมีอั่นอิหยังก็ญ้อนเขาดึงเขาช่วยนี่ล่ะแม่นบ่
แม่น แม่นแม่นพวกเทพบุตรเทพธิดาพวกหยังที่เป็นสมาชิกก็เต็มอยู่ก็ช่วยกันตัวบานถึงขั้นนี้แล้วนะ
เออ
ท้าวสักกะหมู่นั้นท้าวมหาพรหมหมู่นั้น
<coughs> ว่า อืมมันสิให้ปล่อยให้ศาสนามันเสื่อมไปกว่านี้มันก็บ่ได้นะ
ก็ช่วยกันนั่นตั่ว ผมว่ามันเป็นไปคืออันนี้นั่นมันต้องมีการพลิกสัญญาหลายเติบคือคล้ายๆกับว่ามันต้องมีฤทธิ์นำอะนะ
เอาเอาเอาพระอิหยังก็พระอุปคุต
เออมันต้องระดับนั้นนะ
<laughs> ไปนิมนต์พระอุปคุตขึ้นมาเป็นประธาน
เอาไปดูเพิ่นเพิ่นเพิ่นเก่งเฮาก็เก่งคือเพิ่นตั่วเนาะเฮาก็ภาวนาอยู่นั่นคำภาวนามันสิเก่งตั่วอาศัยฤทธิ์อาศัยเดชตัวนี้นำ
แม่นบ่โอ้ อันนี้
ผมมาพิจารณาอันเบิ่งอย่างชัดแจ้งอยู่คือจั่งหลวงตาเฮานี่เพิ่นก็มีเทวดาท้าวมีท้าวมหาพรหมท้าวสักกะท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ผู้ดูแลบ่ล่ะ
เนี่ย
ตอนหลวงตาเฮาเข้าสู่นิพพานแล้วปั๊บกลุ่มนั้นก็ต้องดูแลหมู่เฮาปกติว่าเฮาเคารพธรรมเคารพวินัยบ่ล่ะต้องเสมอกันตัวนั้น
มันก็สืบสืบต่อลูกต่อหลานไปในในทางธรรม
แม่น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 บัดนี้ ในช่วงนี้วิกฤตนี่มันมีในอั่นคำคำมีในพุทธพยากรณ์อยู่เดะ
อืม
เออช่วงนี้ละกึ่งเนี่ย
เอ่อช่วงกึ่งพุทธกาล
สิแม่นกึ่งพุทธกาลเนี่ยสิมี
หลังหลังของเรานี่เป็นหลังกึ่งพุทธกาลเด้กึ่งพุทธกาลนี่ท่านพอลี่จัดการแล้วเด้
เนี่ย
เออของเราหลังกึ่งพุทธกาลเลยมันตั้งหน่อยหนึ่งนี่ล่ะช่วงมัน
บ่
<laughs> กึ่งอยู่แต่ว่ามันมันมันค่อนมันมากายกายเคิงมาแล้ว
อืม
แต่ว่ากึ่งพุทธกาลนี่เป็นท่านพอลี่เฮ็ดแล้ว
เด้
เออสังคายนา
เหลือแต่หมู่เราแม่นบ่
นี่นี่เฮาเฮาหลังหลังกึ่ง
เออ พอดีอีกอบมันมาเฮ็ดสังคายนาก่อน
<laughs> นี่แหละแต่ว่ามันเป็นช่วงวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คือ สร้างตายนี่แหละสร้างเนาในในเมืองนี่แหละมีแต่พระเทพพระพรหมนี่แหละ
อืม อืม
เออมันน่าสิสมควรตอนนี้ทางโลกก็มาโจมตีทางพุทธศาสนาเฮาหลาย
เดี๋ยวนี้มีวิธีเดียวเท่านั้นคือยกธรรมยกวินัยขึ้นอย่างเดียว
เนี่ย
นั่นล่ะของผมนี่บ่ให้ด่างพร้อยเดะของผม
คือทางขันขันคือตั้งสมัยรัชกาลที่สี่เนาะที่เพิ่นแยกธรรมยุทธ์กับมหานิกายจากกัน
อืม
นี่คือว่าเห็นว่าผู้ผู้เพิ่นเป็นธรรมนี่เพิ่นอยู่อยู่อยู่สูง
เออ
เพิ่นสามารถแบ่งได้เอาตั้งธรรมยุทธ์มา
เออ
มหานิกายเคยหลวมหลวมต่อพระธรรมวินัยคือว่าข้อสิกขาตัวใดเจ้าหลวมเจ้าก็หลวมต่อไปให้พระพระบ้านเรียกว่าพระบ้านนี่ให้
อืม อืม
ไปงานศพไปงานหยังไงให้จัดการกิจของทางโลกไปแต่ว่าทางธรรมนี่คือเดินตามรอยพระเจ้ารักษาพระธรรมวินัยให้ยังคือเก่า
อืม
อืมแต่ว่าแม่นแม่นบ่บ่เอามาร่วมกันเฮ็ดจังซี่ขอให้มันยืนหยัดของรัชกาลที่สี่ได้คือเก่า ก็ยังดีแต่เดี๋ยวนี้คือว่าเท่าที่ผมไปอบรมอิหยังมาคือว่าให้ฟังบางที่แรกนี่
มันส่ำกัน
เห็นบ่ มันไปนำเขาแล้วกิเลสมันดึงข้อไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้ สงสารผมสิว่าผมสิเศร้าไปผมสิลาออก
เวลามาโลดบ่เป็นหยัง
ผมสิมาอยู่ป่าอยู่แต่วัด
ฮ้วย คันคัน
ภาวนาอยู่ซื่อ
คันอันนี้คัน
ตายไปแต่กับของ
เออเราเบิ่งแล้วเนาะ
สิว่าเห็นแก่ตัวบ่
เราเบิ่งแล้วว่ามันช่องทางมันสิไปเนี่ย
แม่นผม
มันบ่ไหวแล้ว เราก็พยายามหลบหนีเท่านั้นแหล้ว
มันเก่งเด้ผมอันที่ว่าอันเจ้าคณะจังหวัดผู้ใหม่เนี่ยโอ้ยเฮาเว้าเรื่องบ่มีคำว่าธรรมเลยผู้ใด
เออ
เพิ่นฮอดมาคุยใส่เวลาอบรมหยังไปพ้อผู้เทศน์ธรรมจังซี่บ่เคยว่าเพิ่นไปเว้าแทรกเลยผมจะ เอ่อให้แต่คนเรียนสิมาให้แต่เด็กน้อยเรียนหนังสืออิหยังสิออกไปทางโลกเลยแล้วซุมกิเลสนี่มันมานี่มันเก่งเด้กล้าเถียงเด้แต่ผู้เฮาทำนี่
อืม
นิ่งได้คือนิ่งสงบคือสงบเห็นบ่บ่ไปปะ
อืม
มันเลยแพ้กิเลสเขา
อืม
กิเลส <laughs> นั่นแหละก็เลยบ่อยากบ่อยากไปนั่นไปใด
ไปวุ่นวายหลายก็บ่อืม
วุ่นวายหลาย <coughs> ก็เลยถือว่าเป็นกรรมของเขา
อืม
กรรมมุนาปฏิโลโกคือว่าละแต่เขา
ถ้าเราบ่สู้ เขาก็สิครอบงำหมู่เราเดะ
ครอบงำแท้มันซุ่มนี่กินกิเลสตัวนี้ตัวนี้ครอบงำบ่แม่นน้อยเห็นบ่นี่
เห็นบ่ล่ะเขาสิมาจับหลวงปู่สึกนั่น
เห็นว่าหั่นเฮาอยู่ยากกันซุมื้อนี้
อา
<laughs> พระอยู่ในป่านี่ไล่ไล่ไปเรียนหมดแล้ว ไล่ไป
อืม
อบรมไล่ไปเรียนไล่ไปหยังให้มันหมด
อืม มันบ่ได้แยกวาง วิปัสสุนา วิปัสสนาธุระกับคันถธุระเนาะมันก็บ่แยกกันเนาะ
เออวิปัสสนาธุระกับคันธธุระออก มันแยกของสั่นแล้วมันก็แล้วเดี๋ยวนี้มันสิดึง
มันอันเดียวกันเลย
ไอ้วิปัสสนาธุระไปเป็นทั้งคันธะไปเข้าแต่ในเมืองในหยัง
อา
แต่มันตั้งกฎหมายทางทางธรรมมาว่า
เออ
เป็นเจ้าอาวาสต้องนักธรรมเอก อย่างอย่างน้อยต้องทำเอกหรือว่าเป็นญาติพูดไงถ้างั้นไม่เซ็นให้เหมือนเพิ่นว่าเจ้าคณะจังหวัดเนาะ
มันมาเซ็นเราก็บ่เป็นแนวมันแหล้ว เพิ่นสิให้เป็นรักษาการแทนอยู่นี่แหละ
นั่นแล้วเห็นบ่เห็นว่ามันอันอิหยังก่อนคันธธุระกับวิปัสสนามันมา มันมามาครอบงำเฮาแล้วเด้
มัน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 ดึงเขาเลย มันครอบงำเขาเลย
นะ นี่ล่ะนี่ล่ะ นี่ล่ะตัวมันเสีย
อืม บ่เห็นบ่
แทนที่มันสิแยกออกไปซะป่าก็คือป่า
เออ แม่น
บ้านก็คือบ้านคือแต่ที่สี่ตั้งไว้ที่แรกมันดีแล้วเด้
อืม
เออคันเจ้ามักจังซั่นเนี่ยคันคันมันเฮามักเถียงเนาะทางโลกคือเขาเนาะ
อืม
มื้อเพิ่นว่าอั่น บอกให้คนเรียนให้อิหยังซั่น คันเจ้ามักจังซั่นเจ้าคือบ่ไปญัตติเป็นมหานิกาย
อื
ก็คือว่าเอาเอาสิบ่
ม
อันขึ้นใส่เฮาบ่เก่าเก่าบ่ติกันเฮาวางซั่น
ว้ายแหวะๆใส่เฮานั่นล่ะมาแต่ไสคือบ่เว้าจั่งซี้
มันเหลือน้อยเดียวคันคันเป็นโยมผมใส่แท้เด้แต่ว่านี่เฮาได้สมณะแล้วเนาะเฮาก็เอาคือว่า
อืม เอาเนี่ยเออเขาเว้าเขาเว้าแล้วเราก็
ว่างว่าแล้วแต่เขาแต่ว่าเป็นกรรมของเขาเด้
ความ ความสังความสง่างามของสมณะเราเราก็เห็น
ผ้าเหลืองของเขาแม่นผ้าเหลืองของเขานี่ซอยเขาบ่ได้เด้นี่
อืม
เห็นบ่คันมีแต่ประเทศเพราะหยังมหาวิทยาลัยองค์กรที่มื้อเช้านี่อันที่ว่าอันร้อยล้านน่ะ อยู่มหาลัยมงกุฎอยู่จังหวัดนั่น
อืม
ที่โอนเงินให้สิบล้าน
สาวความ
แล้วก็สิบล้านแล้วหนีไปอันว่าวันนั้นอาสาบ่ได้เวียนเทียนน่ะ
เออ
จนฮอดมื้อนี้ท่านมาโพอยู่
อ้อ
เลยเขียนมื้อเช้ามีข่าวว่า ให้ผู้นี้ลาไอ้เป็นเจ้าวาดแทนของเก็บไว้แล้ว
แต่ว่าหั้นบ่ทันสึก
มื้อนี้บ่ทันสึกแต่ว่าบ่ทันเห็นหน้า
อืม
นั่นล่ะมหาวิทยาลัยมหามงกุฎแต่ว่าอยู่จังหวัดปทุมบ่หรืออยุธยานี่ล่ะ
อืม เออ
ธรรมายุทธ
โอ้ นี่ล่ะนี่นี่ล่ะคือว่าคันแท้แม่นบ่ ฮะ
มาพ้ออยู่ขอนแก่น
อานี่ล่ะคันแท้
มีหม้องเดียวมีหม้องเดียวแล้วผมได้เว้า
นี่ล่ะ มีแต่ฝ่ายคันก็ยังว่า
ไปหาอาจารย์สนก็เว้าบ่ได้เพิ่นเข้าเพิ่นไปนำกันเด้นั่น
โอ้ยก็เบิ่งมาตรวจสอบตัวนั้นขนาดเฮามากราบเพิ่นแต่แรก้ก็บ่ขวางหมู่เลยนั่นน่ะไปนำเขาอาดลาด
โอ บ่เรื่องธรรมะเรื่องเว้า ตะกี้ผมไปลงอุโบสถนะผมเข้าไปกราบก่อนว่าสมมุตินี่ผมไปฮอดเวลาผมขึ้นโบสถ์บ่
นี่แหละเดี๋ยวผมเบื่อหน่ายแฮง
ไปนำเขาแล้วไปออก กระดึบกระดึบเอาหยังเอาเอา
ย้านแต่บ่ได้ยศถาบรรดาศักดิ์
นั่นล่ะนั่นนั่นมีแต่กระดึบเอาใส่ทางพุ่นล่ะแต่ว่าทางป่านี่บ่มา
ขนาดพ่อแม่ครูอาจารย์บ่พาเฮ็ดเนาะหลวงปู่แน่นบ่พาเฮ็ดเนาะ
บ่
ลูกศิษย์โอ้
แปลก
เบิดนำสิเว้านำเลย อันนี้ขนาดลูกศิษย์เพิ่นมานี่ เพิ่นว่าตะกี้ตะกี้เพิ่นเพิ่นน่ะเด้มาคุมนี่
ผม
มาบ่ได้ผมด่ายามนั้นน่ะนะขนาดเพิ่นภาษามากเลยมันบ่แม่นแหม
เอาธรรมะตัว
เนี่ยแล้วเขามาทำมาใส่รถแล้วบัดนี้เอาลูกเอาลูกศิษย์มาผมก็ด่าลูกศิษย์ว่าฝากด่าขึ้นไปหาครูอาจารย์สนนี่เด้อเอาไปมาเพิ่นคงสิรำคาญเพิ่นเพิ่นก็เลยเปลี่ยนการปกครองเพิ่นไปทางน้ำพองนะเออเพิ่นเลยไป ไปบอกกันอยู่นี่นะหลวงพ่อหยัง อยู่อันสอนสวงนี่ไหม อยู่บ้านอิหยังก็บ้านบ้านบ้านงิ้วก็เลย มาเป็นเจ้าคณะอำเภอไหม
เป็นน้องสองห้องผม
แม่นๆทั้งสองห้องนั่นล่ะ บัดนี้เพิ่นสิไปอันกันจังไดก็บ่ทราบเด้ ผู้อาจารย์สอนนั่นไปเป่าหูจังไดก็บ่ทราบบื้อๆมาใส่ผมแม่ผมแล้วผมก็ซัดขึ้นรถแล้วอ่ะ ตั้งแต่มื้อผมบ่มาจักเทื่อบัด
อืม
ผมซัดรถแล้วผมบ่ได้เกี่ยวเด้ผมว่าทำตรงใหญ่กว่าของผู้นี้ผมเลยว่าจังซี่แหม
นั่นล่ะนั่นล่ะพ่อ
จังไดจังสิเป็นจังซั่น
พ่อพ่อผมว่า คือจังเขาไปอำเภอคันเฮาสิไปเว้ากับเขานี่เขามีแต่ใจเฮากับเขาบ่เฮาซุนเอา
เฮาบ่ไปแล้วเฮาอยู่นี่สิแล้วสิมาพี่เฮาก็ใส่คือกัน
เขาเออ แม่นๆได้ได้โอกาสได้เฮาเป็นเจ้าถิ่นนี่
เออ เขากินแม่เจ้าถิ่นนี่ว่าอันวัดนี่ข่อยก็อยู่แตะโดนเจ้ามาเจ้ามาหาเรื่องข่อยอยู่วัดดิข่อยก็ซัดขึ้นแหละ
โอ้เข้าไปแล้ว ก็ปล่อยมันไปตามตายไปตามโลกตามสงสารไปเฮาบ่ต้องไปหัวซามันซั่นเดะเพราะว่ามันเว้าเท่าใดซุมกิเลสมันแฮ่งไต่ขึ้นหน้าเด้บ่คือธรรมเด้ธรรมนี่เอา กัมมุนาไว้ติโลโกสุดท้ายแล้วแต่เจ้าล่ะเอาแล้วแต่บุญแต่กรรม
บ่ในบางสิ่งบางอย่างนี่มันบ่แม่น เฮาก็สินิ่งหลายมันก็บ่คือนะเพราะว่า
แม่น
หมู่เจ้าเนี่ย บวชมาเพื่อทำลายศาสนาบ่คือบ่เคารพพระพุทธเจ้าแน่นะในใจเฮานะมันคืนน่ะนะ
เอ้
อืมก็เลยว่า
อ้างแต่ว่าเป็นอั่นลูกศิษย์ตถาคตติ
แม่น
แต่ว่าอั่นตถาคตเว้าอิหยังไว้เฮ็ดไปตามบ่ พากันรักษาไว้บ่นั่น
บ่แล้ว รักษาแต่เจ้าของนั่น
ลำบากใจกันผมเรื่อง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 ทางโลกเรื่องบ่แม่นเรื่องทางโลกของมันคนเด้ของสงฆ์นี่กลุ่ม
อืม
ของสงฆ์ซุมื้อนี้ออกไปทางโลกหมด
ภาวนาครับมันทรงฤทธิ์ทรงเดช ถ้าผู้ใดบ่ฟังก็เอาเท้าเหยียบพื้นซื่อๆนี่เริ่มเรียนนาดมันจังสิอยู่
เอาปานนั้นมันสิย้อนสอนกลับคืนไปเรียนกสิณใหม่ซะบ่เนาะ
ฮะ ฮะ โอ้ แทนที่จะปานนั้นล่ะ
ไล่กสิณสิบให้มันได้อีหลีซะบ่ซั่น
เอาสิบ่
<chuckles> ช่วงนั้นเล่นอยู่ช่วงนี้บ่บ่ค่อยนั่นแล้วตั้งแต่มื้อนั้นมันว่างหมดผม มันบ่อยากได้หยังแต่แนวมันแต่เรื่องช่วงโอ๊ยช่วงนั้นมันคือหยังก่อนหน้านั้น
มันมันผ่านมาเบิดแล้วบ้านเฮาว่างทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันเลยไปกลับไปเรียนเฮ็ดหยังนั่นนะ
เออ อันนี้ก็บ่แม่นว่า ช่วงยามกสิณเนาะอันนี้ก็เว้าบ่ได้ว่าอวดหยังเนาะ
อืม
ฝึกกสิณฝึกกสิณสิบนี่จนว่า หัดแนวเราเป็นเป็นฝึกกีฬาเราเนาะ
อืม
ฝึกอัน เรียกฝนหยุดฝน <chuckles> คันสิเว้ามันมันแปลได้พุ่นเด้อผมแต่ว่าอันนี้ก็คือเว้านั่นล่ะบ่ได้ว่าอวดดอกแต่ว่าหลังจากนั้นพอถึงฮอดตัวนั้นแล้วโอ้
เฮาเบิดทุกแนว
ฤทธิ์เดชมันบ่ได้เอาหยังมาหยังเลย
แม่นเฮานี่เด้อ
เออ
ฝึกเรียกรถรถบังคับบ่ได้รถแล่นมาหาเฮาฝึกเบิดล่ะผ่านมาเบิดนั่น
<laughs> เออก็
ขนาดไปอยู่ภูชีฟ้านี่ รถที่แล่นผ่านนี่รถต้องตีรถขึ้นกลับ
อืม
พวงมาลัยพากลับเขาก็งงคือกัน เออเฮานั่งโอ้กสิณมันก็ม่วนเนาะ
แม่น กสิณกสิณนี่แหละตัวฤทธิ์เดช
มันก็ม่วนแต่ว่ามันก็
สุดท้ายมันมาว่างย้อนว่าธรรมะพระพุทธเจ้าเป็นใหญ่นี่ล่ะ
มันว่างแล้วมันก็จักสิเฮ็ดหยังนะ
<chuckles> จักสิเฮ็ดหยังล่ะ
มันว่ามันไม่มีประโยชน์อีกแล้ว
เฮ็ดประโยชน์
มันเป็นนั่นนะ
เฮ็ดเฮ็ดไปเพื่อหยัง
แม่น
นั่นล่ะก็เลยว่างเรื่องกสิณ <laughs> เลยภาวนาจิตสงบสบายก็พอ <chuckles> ซุมื้อนี้
มัน คือมันอยู่ปกติมาแล้วนะมันก็เลยบ่เอาหยังอะนะคือจังได๋ซั่น
เออ เอออย่างนั้นก็เอาผู้นั้นตายผู้นี้ตายลงไปเบิ่งแหน่มันอยู่ไสส่ำนี้ก็นั่นล่ะฝึกจิตพอนั้นแต่ว่าเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชมันเซาอยากเซามีล่ะ อยู่ไปจั่งซี้ล่ะ
ต้องพอต้องหาโลกไป
ว่าแต่มีเวลาภาวนาให้
มันก็มีเวลาอยู่ เวลาที่เฮาหลายอยู่เพราะเฮาบ่ทันตายเวลาภาวนาหลายอยู่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เฮาห่วงแน่ตามภาษาคือว่าภาษาโลกเนาะ
แม่น แม่นผม
ห่วงเรื่องหลักธรรมวินัยอย่ามันจางหายมันทำบ่ดีพระผู้ปกครอง
อืม
ถิ่มธรรมถิ่มวินัยเบิดแล้วหั่นนะ
นั่นแหละ
นั่นล่ะเรื่องของเรื่องมันน่ะ ก็เลยเป็นดังที่พวกเฮาเห็นนี่ล่ะ
อืม
เฮาเป็นพระเล็กพระน้อยไปเว้าถึงทางโลกคือจังหมู่คณะเว้าว่างั้นบ่ล่ะ
นั่นแหละ
เฒ่าสร้างเหยียบปากนกมันบ่ล่ะ
สร้าง
บาดแต่ว่าสร้างมันตายบาดนี้
สร้างสร้างมันมีแต่สร้างขี้เหี้ยนเด้เดี๋ยวนี้
นั่นล่ะ
มันก็เลยผู้หมดหมดเก่งบ่ได้ก็สู้สร้างขี้เหี้ยนบ่ได้เด้คันอยู่ต่อหน้าไอ้สาธารณชนบ่คั่น
แม่นแต่ว่า
เออด้วยอำนาจด้วยฤทธิ์ของเขา
มันก็เริ่มสิตายแล้วล่ะโรคกินมันน่ะตายไปเรื่อยๆแล้ว
<laughs>
เริ่มมดเริ่มสิเห็นมดแล้วนะเออเริ่มมดสิได้ไต่แล้วนะเออเริ่มมดสิได้ออกมาเพ่นพ่านแล้วล่ะ
เหี้ยน นั่นล่ะนั่นล่ะเออ อาศัย ก็นี่ล่ะมดเตน้อยก็เฮ็ดรังใหญ่ได้คือกันล่ะ
ว้าย
ขนอิฐขนดินทีละก้อนสองก้อนนี่ก็สร้างปราสาทได้ดอก
อย่าลืมเด้อ เห็นบ่ล่ะที่เฮาเรียนมาน่ะตั้งแต่อันอันเป็นนักเรียนเด็กนักเรียนพุ่นน่ะ
เออ
สร้าง รถร่วมสร้างอ่ะ
เอ
เออเพิ่นเห็นทางมดแดงก็โอ้ยกูระดับใดกูใหญ่นี่ว่ะไปดึงห้างมดแดงมานั่นน่ะ
อ เออ แล่นเข้าหูเข้าตาไปก็ได้ซะติ
มดแดงก็เข้าในง่วงฉันแล้ว
เออ
ยองก็ตายคาที่ซะแล้วสร้างใหญ่นั่นล่ะ
เออ ครับ
เห็นบ่ล่ะก็เป็นจังซั่นน่ะมดร่วมสร้าง พิจารณาไปนั่นล่ะ ถึงเวลาเฮาก็จังว่ากันใหม่
มันจะ เกิดไม่ยิ่งยิ่งเข้าไปคลุกคลีเท่าใดยิ่งมีแต่ความเบื่อหน่ายยิ่งมีแต่เกิดความสังเวทนาในหมู่คณะสงฆ์
ช่วงนี้พอ เฮาเว้าเรื่องธรรมเรื่องวินัยบ่ฟังเขาเลย
บ่ผม
เขาแต่เรื่องโลกเขามากวมไปเบิดเลย
เขา โอ้ยเขาสิเว้าตั้งแต่
เออ
พุ่นน่ะด็อกเตอร์พุ่น
นี่นี่ละนี่ละเป็นเป็นหยังอันไอไอไอมหาวิทยาลัยนรันท่าจึงพังนี่ละแบบนี้ละ
นี่นี่ละ
แบบเดียวกันนี่ละ
นี่ละอืมตัวนี้มีแต่ดึงพระเข้าไปในบ้านในเมืองในโลก
แม่น
หลวงตามหาบัว
ดึงศาสนาอื่นเข้ามาดึงแต่ละเอามาเฮ็ดจังได๋ล่ะศาสนานั้นเขาอันนี้แล้วเขาเฮ็ดจังซี่นำเขาเป็นหยัง
เออ
เห็นบ่ล่ะก็มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขึ้นมาเห็นบ่ล่ะ
ก็ ไปฟังธรรมหลวงตามหาบัวอยู่กันหนึ่งมันว่าเป็นพระปฏิบัติอย่าไปยุ่งกันในทางโลกของเรื่องของโลกเรื่องของสารเขานะเรื่องก่อกงก่อสร้างเรื่องนี่แหละซุ่มนี่แหละอันดึงคนจะไปเรียนด็อกเตอร์นี่ไปสอนนักลงนักเรียนเป็นเรื่องของโลกของเขาเนี่ยแม่นเฮามีหน้าที่ปฏิบัติกับของเรามาเผยแผ่ศาสนาดึงผู้เพิ่นสิหลุดพ้นนำไปหลุดไปนำกันจังซี่แม่นบ่คันคือหน้าที่ของสงฆ์บ่ว่าสิไปตั้งมหาลัยสอนนักเรียนให้เป็นด็อกเตอร์เรียนเอาสิไปยากอันนั้นเรื่องของโลกของเขาแม่นเฮาบ่ไปเฮ็ดเขาก็เฮ็ดได้ของเขาอยู่แล้ว
อืม
หลวงตามหาบัวเทศไว้หมดแล้วถือตำราเพิ่นนี่ล่ะมันสิเสื่อมลง
เอาเพิ่นก็บอกตามธรรมตามวินัยเนาะ
เสื่อมลงเสื่อมลงจังซี่ล่ะ
กับไผไปทำเสียงกับพระเฮานี่แหละก็มีแต่พระผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละพระเทพพระพรหมนั่นแหละพระเฮ็ดอยู่นี่
แม่น นั่นล่ะ
นั่นน่ะเป็นอะไรล่ะบาดนี้
เมื่อกี้ก็ว่ามีแต่นิกายเดี๋ยวนี้ธรรมยุตพ่อเขาเบิ่งแล้วโอ้ยหนัก
โอ้ยมันพอกันบัดนี้หมู่คณะถามอยู่หั่นหลวงปู่เป็นนิกายหรือธรรมยุตหลวงปู่บ่ได้เป็นทั้งสองนิกายเฮาเลยวาจั่งซี้
อยู่
หลวงปู่เป็นลูกเป็นบุตรของพุทธเจ้าหลวงปู่เลยวาจั่งซี้มื้อนั้นน่ะ
เป็นลูกพระเจ้าผู้เดียว ผมคิดว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผมอันนั้นล่ะผมเป็นลูกพระเจ้าผู้เดียวเดี๋ยวนี้
เนี่ย
ลูกหลวงปู่มั่นลูกหลวงตามหาบัวเดี๋ยวนี้
บอกง่ายๆว่าเฮาบ่เป็นธรรมยุตเฮาบ่เป็นมหานิกายนะเฮาเป็นบุตรของพุทธเจ้าเป็นสากยพุทธชิโนรสเฮาสั่นไปหาได้ซุมื้อนี่
ผม โอ้ ย
นั่นได้ว่าเป็นจังไดจังรังเกียจกันอ้าวก็รังเกียจเพราะกิเลสแม่นบ่ล่ะ
แม่น แม่นผม
เขาสังฆการว่าการเป็นหยังเป็นอันผู้นี้ก็แยกเป็นว่าเป็นอันนานาสังวาสนาสังวาสมุเจ้าตั้งเองหั่นน่ากิเลสมุเจ้าตั้งขึ้นมาหั่นจะมาถามว่ามื้อนั้นลูกเขาเขียนตามทางนั่นเป็นหยังจังแยกกันเฮาว่าบ่สมควร
อืม
คือเฮาเลยว่ามันพอกัน
เออ
แม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวบาง
เอาพอเฮาก็เลยยกหนึ่งทิศแย้มกับนิกายบ่ล่ะสองทิศอาจกับธรรมยุต
เออ ธรรมยุตเนี่ย
เจ้าคณะภาคคือกันมีเงินร้อยล้านพันล้านคือกันเห็นบ่เฮาว่านั่นมันพอกันเห็นบ่ล่ะ
แม่นผม
บัดนี้หลวงปู่นี่บ่แม่นธรรมยุตบ่แม่นนิกายหลวงปู่เป็นศากยบุตรพุทธชิโนรสบุตรพระพุทธเจ้านี่หลวงปู่เลยวาจั่งซี้
อืม อืม
เอ้าพวกที่ข้างกับข้างเด้อเฮาเลยว่าจังซี่อย่ามาขามาขาเฮาโลดเฮานั่งอยู่นี่เฮาเลยว่าเฮาบ่ไปไสดอกเดี๋ยวกูก็ตายมันซุบ่ขากูก็ตายเขาละ
บ่ฆ่าก็ตายก็เลย
เอาจังได๋ล่ะถึงเวลามันก็แห้งแน่อยู่เด้แม่นบ่ถ้าเฮาบ่แห้งแต่มันก็สิเหยียบเอาเหยียบเอาเว้ยเห็นว่าเขามาเหยียบจนเขาสิจับผมสึกนั่นน่ะ
แม่นผม โอ้ย มันย่ำยี่ศาสนาคักเลย้
โอ ยเราบ่รู้จักหยังพระผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ชอบท่านพระผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ชอบท่าน
อืม
เอาไม่ได้พระผู้หลักผู้ใหญ่มันเป็นเจ้าของศาสนาสิแม่นบ่
อืม
พุทธเจ้าเนี่ยเจ้าของศาสนาแม่นบ่ล่ะเฮาเคารพพระเจ้าก็จบตรงนั้นตัวอ้ามันคือสิได้ม่วนกันหลายเติบอยู่ที่ได้ฆ่ากันอยู่เรื่อยๆใจ ศาสนาเฮาเนี่ยมันสิได้ฆ่ากันเอง ยามมึงอยู่เดียวนี่ มันบ่ลงรอยกันนะ
นี่นี่นี่แหละหลังจากกันจบคดีเลี้ยงสีกากอบนี่แหละ เลี้ยงพวกไอ้ทางโลกเนาะพวกกรมพุทธต่างๆเขาสิมาสังคายนาเลี้ยงพระนี่ล่ะใหญ่อยู่เด้เดี๋ยวนี้
เฮาอยากให้สังคายนาเดียวเนี่ย
เออ นั่นล่ะ
เขาบ่อยากให้มีพระไปเรียนทั้งโลกแหม
พระก็ปฏิบัติไปซะเนาะแม่นบ่เออ
แม่นพระสวนพระนี่เอาธรรมวินัยวัดโลดเนี่ย
พระวินัยมาตั้งขึ้นแล้วก็ย่างอันเดียวกันนี่
นั่นแล้วเอาตัวนี้ล่ะเป็นเครื่องวัดผู้ใดอยากเรียนก็บ่ต้องมาบวชเป็นพระ
แล้ว ไปเรียนทางโลกซะ
ไปทั้งโลกโลดน่ะ
ใครอยากเป็นครูเป็นด็อกเตอร์ก็ไปเรียนทางโลกซะ
แม่น
จบ
ท่านนี่เรียนพระเรียนธรรมเรียนวินัยปฏิบัติตามนี้
เออ บวชเพื่อละกิเลส
แม่น
ผู้ใดไม่ได้บวชมาเพื่อละกิเลสผู้นั้นอย่าบวชเลยพระพุทธเจ้าว่า แม่นบ่ครับ
มันมีประโยชน์เด้
อันนี้กิเลสหลายก็เขาบ้านเขาเมี่ยงเขาอยู่
โอ้ ไอ้จะทำอย่างนั้นต้องไปเรียนเป็นด็อกเตอร์ต้องทันโลกท่านสงสารเขาท่านหาที่แตกอย่างท่านกิเลสเจ้าของไม่ยังอ่ะแม่นบ่ล่ะ
กิเลสกับของเต็มหัวอยู่มาสอนให้เพื่อนดึงดึงเพื่อนลงนรกนำ
โอ้ ยอันนี้มันตามแต่กิเลสมันบ่ทันกิเลสเจ้าของอ่ะมันไม่ซ้ำนั่นแหละ
เอ้ยผมบ่หลงกลดอกดึงเพื่อนเป็นเป็นด็อกเตอร์เนาะบ่หลงกลดอกทางโลก้
โอ ย
เป็นพระเจ้าล่ะหัวอ่อนไปเสียทางโลกเขา จบปริญญา
พระพุทธเจ้าบ่ได้บ่ได้สอน
ปริญญาโทแล้วอันเว้าหยังเขาบ่ฟังเพิ่นเด้ผู้ ผู้อันรักษาการเจ้าคณะจังหวัดอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
เพิ่นเพิ่นว่าตะกี้เพิ่นจบปริญญาโท
จังหวะ เฮาแห้งๆโลดให้เขาถอดเฮาโลดนะ
เออ นั่นล่ะกิเลสนั่นน่ะ
เออให้เขาถอดเฮาโลด เพราะว่าอันเขาถอดยศโลดนะมาทำงานสองปีก็บ่ทันได้อยู่เงินนี่
โอ้ยนั่นสิเฮ็ดให้ซื่อเนาะ
เออ
บ่ได้เออ
ไม่ได้ฟังฟังได้เด้อเดี๋ยวเนี่ย
เออ
จังว่าบอกกับลูกเฮาสิไปกราบไผอยู่บ่ลูกคือยังกราบไผบ่ลงอยู่เนาะคือซั่นดอก
อย่าไปกราบมั่วซั่วเออ
บ่ก็เลยอัน
ถือท่านเจ้าคุณเด้
บาดนี้อันอันนี้มานะลูกหลานเขามาแต่อันลาวมาอยู่นำสินะแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เฮาต้องไปขอไปเล่าผู้ในเจ้าคณะจังหวัดจังซี่นะ
เออพอเฮาเออ
ก็จบดอกไปตอนนี้ล่ะก็พอละ
ส่ำนั้นก็รู้แล้วผู้ใหญ่รู้จักส่ำเดียวพอ
เออผมมาครอบเด้อนี่มีพระลาวมาจำพรรษานำ
แม่น
เออผมมามาครอบมาเล่าครูบาอาจารย์แค่นี้ล่ะ
รู้จักผู้เดียวก็พอ
แล้วก็มาดอกเออบ่มีเงินไปถวายเพิ่นดอก จังไรก็ผ้าไตรหนึ่งเท่านั้นละ
เออผ้าไตรหนึ่งพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียน
เออเพิ่นสิว่า เออเพิ่นคงสิบ่ว่าอันอันอันพวกกระจอกงอกง่อยสิเนาะมันบ่มีได้วะเนาะเฮาบ่มีเงินมีทองเนาะแม่นบ่ล่ะแม่นบ่สมเด็จเฮาบ่มีเนาะลูกเนาะแต่ที่มาป้าเฮาก็บ่มีเพิ่นบ่อึดบ่อยากดอกเออเพิ่นเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณอยู่บ่อึดบ่อยากดอกติเออของเฮานี่อยู่จังซี่ล่ะ
อืม
ไปก็ไปจังได๋ล่ะ ว่ามื้อใดว่างก็สิพากันลูกไปอยู่ อันนี้มื้อใดก็สิพากันไป
อันเพิ่นเพิ่นไปเมื่อวานนี่ผมผมบ่ไป
บ่ไปแล้วบ่
เพิ่นไปเมื่อวานนี่สิบสาม
อืม
แต่ว่าอันของอาจารย์เพิ่นกับเจ้าคณะอำเภอ อยู่กับเพิ่นอยู่หนองสองห้อง ไปวันที่สิบแปด
อืม
ไปนำเพิ่นไปทางนี้
ไปน่ะไปโลดบ่ลงไผดอกบ่ไป ไปแต่เจ้าในจังหวัดไปขอเพิ่นก็พอดอก
คือกันที่เขาโอกาสที่ผมจะไปทางหน้าอยู่
เออ เออเอาว่างๆมาหากันนะเด้อ
ทั้งคนสิมา ครับผมสาธุ
เออโอ้สาธุสาธุนำภาวนา มักแนวนี้ล่ะ สาธุสาธุสาธุได้หมู่ภาวนาที่ก็ดีใจนำก็จะร่วมกันร่วมวิกฤตของศาสนา
แต่ว่าก่อนสิก็ยังเว้าม่วนอยู่เด้เว้าเว้าเรื่องธรรมะ
ไอ้